สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับ Channel GuideGame นะครับ กับเกม Genshin Impact นะครับผม นะครับโอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราจะแนะนำการฟาร์ม AR กันนะครับ ตอนนี้ AR ผมอยู่ที่ 13 นะครับหนึ่งที่จะทำการฟาร์ม AR ได้นะครับ ก็คือ ใช้ภารกิจประจำวันนะฮะกด L1 นะครับ แล้วก็ ไปที่ตรงนี้นะครับข้างบน นะฮะมันก็จะมี พอเราถึงเลเวล 10 หรือ 12 13 เนี่ยฮะ มันก็จะมีคำขอ ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะฮะ มี dungeon ด้วย ก็เรามาทำตามพวกนี้นะฮะ เป็นคำขอประจำวัน การก็คือกดไปที่คำขอกด O เข้ามานะฮะ แล้วก็เลือกว่าเราจะทำคำขออันไหนนะฮะ วันหนึ่งจะมีประมาณ 4 อันนะฮะ เมื่อทำแล้วก็จะได้ AR ตามนี้นะฮะ สีเขียวๆ175นะฮะ ได้เงินแล้วก็อันนี้อะไรวะ ความประทับใจนะฮะของอัปเกรดสะสมเยอะมากนะฮะแต่อัปเกรดไม่ได้ ติดเลเวลอยู่นะฮะต้องให้เลเวลถึง AR ถึง 15 นะฮะสถานที่รับรางวัลเพิ่มเติมอ๋อมีอย่างนี้ด้วยนะฮะโอเคอันนี้ผมทำเสร็จไปอันหนึ่งแล้ววิหารหลังกำบัง เสร็จไปแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวมาทำอันนี้ต่อนะฮะวิธีรู้ว่าตำแหน่งอยู่ที่ไหนนะฮะวิกฤตเจียมเจี๊ยบเนี่ยนะฮะกด O นะฮะ นี่อยู่ตรงนี้นะฮะกดนำทางนะครับกด OG เพื่อนำทางแล้วก็เราก็หาว่าเราจะวาร์ปไปตรงไหนนะฮะโอเควาร์ปมาแล้วเราก็อยู่ตรงนั้นนะฮะ180 เมตรเจออะไรก็ให้เก็บไปด้วย <laughs> เพราะมันจะเอาไปทำอาหารได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ก็เก็บไว้ก่อนนะฮะโดยเฉพาะแอปเปิลเนี่ยต้องเก็บเลย190 เมตรล่อนไปเลยนะฮะวิธีล่อนก็คือกด X ทีหนึ่งนะฮะแล้วก็กดอีกทีหนึ่งตอนที่อยู่กับกลางอากาศนะครับอยู่ริมน้ำเนี่ยฮะมีสลามน้ำแข็งอยู่ สายฟ้าจัดการก่อนเลยแล้วกัน กิจเย็นเจี๊ยบ
それ。はあ。
นำไฟฟ้า ตายตาย โอ้ยกิจ
これ。
เย็นเจี๊ยบมันเย็นอยู่แล้วเพิ่มความเย็นให้มันเขาอีกโอ้ยเกือบโดน
それ、逃がさないわ。
เรียบร้อยนะฮะนะฮะภารกิจประจำวันแล้วก็สำเร็จแล้วนะฮะ สำเร็จแล้วนะฮะก็เหลือความชั่วร้ายกระจายตัว วาร์ปมาตรงนี้แล้วกันนะฮะ หลอดต้องเก็บมาเลยนะฮะ ของดี เอาไว้ปรุงอาหารเอ้า เปียกชุ่มเหรอเปียกชุ่มต้องเจอนี่เข้าไปสายฟ้า เก็บเม็ด เก็บเห็ดมาด้วย
こいつはどうだ？
โอเคเราก็มาถึงแล้วนะฮะความชั่วกระจายตัวเริ่มคำขอ มาพวกความชั่วกระจายตัว โอ้ยมันมีพ่อมด โจมตีไป เลือดบวกเลือดเพิ่มไปด้วย ไฟแล้วโอ้ยเราไม่มีไอ้นี่ละ ดาบธรรมดาก็พอ
おとなしくしやがれ。
เป็นไฟนะฮะธาตุไฟเหรอใช้สายฟ้าได้ไหม
それ、
Overload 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 เข้าไป
しびれなさい。はあ。
ลวงมาแล้ว
なんだって。それ、ふっはっ。逃がさないわよ。
กำลังมึนอยู่กำลังมึนสายฟ้าอยู่ ตามด้วยน้ำแข็ง น้ำแข็งเอามาสิน้ำแข็งไม่ออกมันตื่นแล้ว
はっ、しびれなさい。
น้ำแข็งไม่ออกนะฮะเอาลมมาก่อนลมก็ไม่ออก เน็ตกากอยู่แล้วนี่เปลี่ยนตัวไม่ได้ อุ้ย อุ้ย โอ้โหมันแรงขนาดนี้เลยอะ เอาไว้เก็บแร่ได้เลยนะฮะ นี่ผ่านแล้วได้รางวัลเรียบร้อย นกพิราบอะไรเนี่ยโอ้อยู่หน้ามอนสาเลย ทัมมี่ว่าเธออีกแล้วนกพิราบหนีไปหมดเลย ฉันกำลังให้อาหารพวกมันอยู่ขอโทษนะ แม่บอกเสมอว่าการกระทำนั้นสำคัญกว่าคำพูดนกพิราบบนสะพานนั้นคือเพื่อนฉัน ฉันมักให้อาหาร แต่ว่าพักหลังมานี้เจ้าเป็ดพวกนั้นชอบมาแย่งอาหารนกพิราบ เธอช่วยหา เธอขาย Wi-Fi ไป โอ้นี่แหละนี่ไงวีด ซื้อได้100 อันเอาแค่3 อันพอ จะตีผมทำไมหาวีดเจอไหมเจอแล้วจ้าเท่านี้น่าจะพอเอาไปหว่านที่ข้างทะเลสาบให้อาหารเจ้าเป็ดพวกนั้นเถิดอ้าวโอ้ชายผู้ใหญ่เป็นเด็กเป็นเล็กจมน้ำจะตายไหมไม่ตายนะครับ หว่านโปรยไป เป็ดมันก็จะมากิน มันจะได้ไม่ต้องไปแย่งพิราบแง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 บฉันให้อภัยเธอแล้วโอ้โหแค่เดินชนกุหลาบเอ้ยนกพิราบของมันเป็นเรื่องเป็นยาวเป็นเควสนะฮะได้ดาวมา10 อันได้วิธีทำขนมมาใหม่ด้วยเอ้ยได้วิธีหรือได้ขนมมาก็ไม่รู้อ๋อได้ friendship ด้วยนะครับ